เรามาเรียนมวยไทยพร้อมกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ชอบออกกำลังกายเลยให้ลูกมาเรียนก่อนนะคะ
ก็หนูเป็นคนชวนแม่มาเล่นด้วยค่ะ เพราะอยากให้แม่แบบมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย ก็เลยมาชวนแม่มาด้วย
แล้วก็การเรียนมวยไทยก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็เลยหายจากการที่เป็นโรควูบบ่อยๆทำให้สองคนแม่ลูกได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ก็มวยไทยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ จริงๆเราก็น่าจะมาลองทดลองเรียนดูด้วยค่ะ เพราะว่ามวยไทยก็เป็นแบบฝึกความอดทน
ก็ขอให้ที่นี่มีลูกค้าเยอะๆ
ว่าที่นี่ก็ดีนะคะ แล้วก็ครูสอนก็ดีด้วย
คุณครูทุกคนน่ารักค่ะที่นี่
ใช่